สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มากินส้มตำจ้าพี่น้อง ตำซั่วจ้ะ มาจากทรงเด็กจ้ะพี่น้อง ก็เลยซื้อตำซั่วมากิน ตำซั่วตำซั่ว ซื้อเข้ามาพี่น้องเอ้ยเฮา ตำบ่แซ่บยังเขา ไม่มีฝีมือในด้านตำส้ม ก็ได้แต่ซื้อกินเอาสิแหละพี่น้อง มาจ้ะ กินนำกันเด้อจ้ะ มาเด้อพี่น้องสวัสดีอีกครั้งจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อ มากินส้มตำ ตำซั่วข้าวปุ้น ตำซั่วข้าวปุ้นข้าวปุ้น อุปกรณ์ รอบข้างเลย พี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้องพี่น้องโอ้ย กินตำซั่วข้าวปุ้นเด้อพี่น้องโอ้ยหาซ่อนก็บ่มีพี่น้อง ซ่อนอยู่ได้ เอาซ่อนอันนี้แล้ววะ หาซ่อนบ่มีจ้ะ ข่อยบ่ลืมข่อยลืมทายอันนั้น ข่อยลืมทายส้มตำพี่น้องเอ้ย มา ฮ้อนก็เศร้าเลยพี่น้อง ข่อย บ่ได้ใส่เสื้ออันคลุม โตเก่า บ่แม่นบ่อาบน้ำเด้อพี่น้องเด้ออาบน้ำแล้วจ้ะ อาบน้ำแล้ว แล้วก็เสื้อ เอาเสื้อคลุมมาใส่ไปโรงเรียนไปคุมเด็กไปรับเด็ก มันมีหลายโตอยู่แต่ว่า ก็ใส่ตัวนี้ซักแล้วซักตากแล้วก็เอามาใส่ต่ออีก มาจ้ะ แซ่บ แซ่บคือเก่า เพิ่นตำเพิ่นก็ใส่หวานนำ ป้าแก้วบ่ค่อยมักเท่าไหร่หรอก ส้มตำ ต้องหวานหน่อยแล้วก็ เปรี้ยวนำ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันย่านสัตว์ฟิตได้ตายไหม ส้มตำจ้ะ ผักบุ้งน้อย ผักบุ้งนา อร่อยไหมอร่อย แต่หวานไปหน่อย บอกเพิ่นแล้วเด้อปกติ อย่าใส่หวานเด้อนะ ค่อยบ่มักหวาน มันหลงตักใส่อีก ตักน้ำเชื่อมใส่ก็บัวบัวบัวลงไปโลดเว้ย เส้นมันยาวด้วยพี่น้อง บ่กล้าดูดของเขาหรอก ด้านสำลัก <laughs> สำลักส้มตำนี่โอ้ทรมานเลยพี่น้อง เพราะมันมีแต่พริกนะ แซ่บ แซ่บคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคือเก่า ข้าวปุ้น อยากใส่มืออยู่ดอกพี่น้อง ขี้คร้านล้างมือ <laughs> ขี้คร้านล้างมือ <laughs> อีหยังก็คือขี้คร้านขี้คร้านแท้อีแก้วเดียว ให้ YouTube เพิ่นเฮ็ดเอง หน้าปกให้ มาเด้อพี่น้องเด้อ น้องป้องปาย สุขุสุคน ว่ะ เผ็ด ตายบ่เอาเรื่อง เผ็ดแล้วไม่มีของหวานกินด้วย จะได้กินนมมาดูแล้ว ว่ะ โอ้ยพี่น้อง น้ำปลาแดกแข็งๆ คน ให้มันเข้ากัน น้ำปลาแดก แข็งๆเลยจ้ะ ว้า น้ำปลาแดกแข็งๆเลยเด้อ ว่ะ กินน้ำหน่อยก็จะ แต่ว่าต้องท่องให้ดี กินแล้วต้องท่องดีๆพี่น้อง กินแล้วต้องให้ หายากินน้ำ เดี๋ยวมันจะปวดท้องมันเผ็ด มันเผ็ดบ่แม่นเผ็ดหน่อยเด้อพี่น้องเผ็ดหลาย ค่อยกินแบบหน้านิ่งๆซื่อๆนี่แหละ แต่ว่ามันเผ็ด เบิ่งหน้าข่อยเป็นเงาแล้ว หน้าเป็นเงาแล้วพี่น้องเผ็ด ว่ะ ว้าย คำหนึ่ง ไปก่อนเด้อจ้า ผู้ใดชอบคลิปนี้คลิปส้มตำ คลิปกินอีหยังก็แล้วแต่ ผู้ใดชอบ บ่ชอบหรือชอบ <laughs> หรือก็ต้องชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากิน Channel หน่อยเด้อพี่น้องเด้อที่จะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ฝากฝังช่อง แก้วตาพากิน Channel เนี่ยเด้อพี่น้อง ที่ให้มีประสบความสำเร็จ ให้ คลิปใดคลิปหนึ่งปังๆหรือปังๆทุกคลิปก็ได้จ้า <laughs> ค่อย ยอมรับในด้านติติงจ้ะ โอ้ยยายแก้วเฮ็ดคลิปบ่น่ากินเลยจ้ะแต่ว่ายายแก้วก็มีเท่านี้เนาะทุนทรัพย์บ่ได้หลายจ้ะพี่น้องจะบ่ได้มีรายได้อิหยังเลยจ้ะ กินกับลูกทุกมื้อนี่ก็ได้ ขอให้พี่น้องเอ็นดูฮักแพงเลยเด้อแล้วก็อัน กดคนละหนึ่งไลค์เท่ากับทำบุญเด้อจ้า ขอให้บุญนี่ ย้อนกลับไปรวยร้อยล้าน รวยร้อยล้านพันล้านเด้อให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ซื้อรัฐบาล ช่วยรัฐไว้ แล้วเฮาก็จะได้เงินหลายๆจากรัฐบาลคันถูกรางวัลที่หนึ่งจ้ะ